สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการใส่ฟิล์มแบบ Manual นะครับ ไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่ Speed Force and Automatic ครับ แล้วก็คำว่า Automatic ปิดครับ แล้วกลับไปที่หน้าเมนูนะครับ การใส่ฟิล์มนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาด้านใสนี้ขึ้นนะครับ ด้านหลังจะมีคันโยกนะครับ ให้ดูครับ ดันคันโยกลงครับ ครับ พอดันคันโยกลงแล้วเนี่ยลูกกลิ้งเขาจะลอยขึ้นนะครับ แล้วเราก็เอาฟิล์มใส่เข้าไปนะครับ ครับ แล้วก็จัดตำแหน่งให้ชิดมาทางด้านขวา ให้อยู่ในตำแหน่งแนวเดียวกันนะครับ แนวเดียวกับลายตรงตรงใบรองตัดนะครับ ที่จะเห็นเป็นเส้นขาวๆเนี่ยครับ นะครับ ไล่มาเลยนะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ชิดด้านขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ชิดกว่านี้หน่อย ใช่ คือชิดเลยอ่ะ ใช่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงกลับครับ ครับ ลูกกลิ้งเขาก็จะกดครับ นี่คือการใส่ฟิล์มแบบ Manual ครับ เวลาเอาออกครับ ก็ผลักออกครับ ครับ แล้วก็เอาฟิล์มออกได้เลยครับ นี่คือการใส่ฟิล์ม แล้วก็เอาออกฟิล์มแบบ Manual นะครับ